สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผมในคลิปนี้เราจะมาทำกิจกรรม KOF ของ Mobile Legends นะครับผมที่เป็น skin collab นะครับมาด้วยกัน 3 ตัวนะครับนี่เลยนะฮะแม่เป็น skin ครับผมมีโอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับช่องนี้เป็นเอฟเฟกต์นะต้องสุ่มเอฟเฟกต์แยกต่างหากนะครับผมมีพวก เนี่ยโอ้โหมีกรอบมีอะไรเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็มีวาร์ปมีอะไรนะผมเดี๋ยวจะมี 3 ตัวครับผมปากิโต้นะครับวาเลียแล้วก็มาชาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ผมจะเริ่มไปเลยปุ๊บ จะเดนนะครับ อันนี้ตัวฟรีครับผมอ่ะตัวฟรีไปแล้วคราวนี้เราก็จะสุ่มแบบทีละสิบทีละสิบไปก่อนนะครับผมตอนนี้ผม อัดเพชรมาแค่นี้ <laughs> อ่ะเริ่มนะครับผม 1,575 โอ้โหคาจาไม่เคยได้ มันเป็นอะไรนะ skin เริ่มต้นหรือเปล่าตัวนี้
I am the power of light incarnate.
เฮ้ย มาแล้วแองเจล่า skin วีนอมเวนอมนะฮะ ในที่สุดน้องแองเจล่าเราก็มี skin ใส่นะครับ epic ด้วย ถ้าซื้อเอาก็จะตกที่ประมาณ700กว่าบาทใช่ไหมประมาณนั้น ออกอะไรครับผมบิงโกครับผมมันเป็นบิงโกนะ ต้องบอกเลยว่าต้องสุ่มแล้วสุ่มอีกครับผมสุ่มแล้วยังต้องมาสุ่มบิงโกอีกนะไม่รู้จะได้ออกอะไร แต่ว่าเล่นหมดเลยนะผมก็เล่นปากิโต้เล่นมาชาเล่นหมดเลยครับผมวาเลียก็เล่นเดี๋ยวเอาอีก กดไป กดไปเลยออกมาเอาโอ้โหซ้ำหมดเลย <laughs> ซ้ำหมดเลย เฮ้ยข้างบนขอทีเดียวแล้วได้เลยได้ไหม <laughs> มันก็เกินไปใช่ไหมคนส่วนใหญ่มันก็เฮ้ยบางคนก็ได้จริงๆนะ3 ทีครั้งเลย3 ทีแบบได้ครั้งหนึ่งเลยแบบ น่านะเฮ้ย อะไรนะโฟเวียสกำลังคิดชื่อมาอยู่ <laughs> โฟเวียสเพิ่งเล่นไปนู่น
Tremble in my presence.
โอเคไหนๆก็มีแล้วนะ skin เฮ้ยได้ไหมได้ไหมโอ้ ขอให้มันออกข้างไหนข้างหนึ่งก็ได้เลยอะครั้งที่4อะ โฟเวียสนี่เพิ่งมี skin นี้มี skin เดียวเนาะใช่ไหม ต่อไปมันจะมี skin star จะมาอยู่ได้ข่าวอยู่นะ อีกทีนึงโอ้โหอะไรเอ่ยอ๋อ แฟนนี่นั่นเอง มาแล้วแฟนนี่ มีแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็สวยดีก็คุ้มนะครับผม ระดับความแพงมันก็แพงกว่าของ epic ขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันจะเอา5 ครั้งไม่ได้ใช่ไหม5 บิงเลยเหรอโอ้ไม่พอครับผม ยังขาดอีกแล้วเนี่ยขนาดมีส่วนลดอีก1ใบตัวฟรีอ่ะ นั่นแหละ ลดลงมาก็เหลือ 2,000 มันหายไป200ใช่ไหม 2,200 อ่ะกดไปก่อนครับกดตัวฟรี โอเคได้กูฟ้า <laughs> ได้มานิดหน่อยครับผม ว่าจะกดอีกสักหน่อยนะมันมีส่วนลดประจำวันด้วยเห็นไหมนะครับกด1ครั้งอ่ะ1ครั้งอ่ะส่วนลดประจำวัน ลองกดสักรอบหนึ่งดีกว่าเนาะก่อนที่เราจะไปอัดเพชรเพิ่มเพื่อจะต่ออีกรอบหนึ่งขอให้มันได้ก็พอ โห <laughs> ถ้าหลุดมาเมื่อกี้ได้นี่คือขำนะเนี่ยเดี๋ยวไปเติมเพชรครับผม
Once.
มาแล้วมาแล้ว
I think she's got a few screws.
อัดมาแล้วเพิ่มมาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม ว่าเราจะได้หรือเปล่า โอ้โห ลุย เฮ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย
Do you want to make friends with Nana?
เฮ้ย <laughs> นาน่า skin นี้ skin แบบ epic ใช่ไหม epic เตากึกใช่ไหมตัวนี้ หุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์เดี๋ยวมันเป็นชุดไอรอนแมน <laughs> มาแล้วครับขอให้ได้ขอให้ได้โอ้โหห้าบิงเลยนะ ออกอันนี้แต่แรกก็จบแล้วไอ้สามแถวบนเนี่ย เรียงแถวตรงเนี่ยตรงลงมาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ได้มาช่าเฮ้ย ได้มาช่า โอ้โหมาช่าครับผม ดีดีดีเพราะว่า skin นี้มาผมกำลังเล่นมาช่าเลยช่วงนี้ save ภาพไว้ก่อน โอเคโอ้ยสวยบึ้มบึ้มเลย โอเคครับผม ปั๊บโอ้ยมีสิงโตด้วย สวยงาม อ่ะเดี๋ยว ผมว่าจะไปสุ่มต่อนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตัวเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เกิดเอฟเฟกต์สังหารนะครับผม อันนี้เอาตัวฟรีไปก่อนโอเค เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป เอาละครับผมรอบนี้เราจะสุ่มต่อเลยนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมเนี่ยในหน้าที่2คอลัมน์ที่2นะครับผม มีเอฟเฟกต์หมดเลยครับเอฟเฟกต์วาร์ปแต่ว่าผมสุ่มเล่นๆไปแล้วผมได้สติกเกอร์ไปแล้วไอ emotion อะ emote เนี่ยได้ไปแล้ว นะครับผม ก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดนะครับผมเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมแล้วก็มีกรอบให้นะครับผมกรอบแล้วก็มีแชทนะครับ bubble chat ให้นะครับผมผมจะ ทำแบบคอนเทนต์นี้ก็คือเราจะทำการสุ่มเอาให้หมดเลยอ่ะเอาให้หมดเลยจนถึง bubble chat เลย bubble chat เนี่ยมันแลกได้อย่างเดียวนะครับจะไม่มีในสุ่มในนี้นะฮะ ถ้าสุ่มในนี้ก็อาจจะได้แค่ตามที่เห็นนะครับตามตารางโอเคเริ่มได้ลุย ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย วาร์ปว่ะได้วาร์ป เฮ้ย วาร์ปมา ครั้งเดียวได้เลยอ่ะเฮ้ยประกาศด้วย <laughs> ประกาศด้วยเหรอ โอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นนี่ครั้งเดียวจบแล้วเนี่ยไม่สุ่มต่อแล้วครับได้วาร์ปมาคือแบบจบแล้วแต่เราจะไม่จบแค่นี้ครับผมเราลุยต่อครับ เอ้ย ก็โอเคไปครับผม ลุยต่อครับผมยาวๆ เออไม่ได้เลย ลุยต่อเอ้ย มาครับผม skin นาธาน skin นี้ผมยังไม่เคยได้
It is in despair that I see the fondest hopes.
นะครับผม skin แรกเริ่ม skin เริ่มต้นเลยเป็น skin เริ่มต้น เพราะว่าเรามาเราก็มีพวก character อะไรมันมีครบหมดแล้วอ่ะตอนนี้ก็คือนาธานครบทุก skin แล้วนะครับ มาลุยกันต่อครับลุยกันต่อ อะไรจะได้ครับผมจะได้อะไรครับผมนี่ ช้ำเลย <laughs> ช้ำเลยอ่ะ นี่กดไปก่อนลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ออกมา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  เปียงเอ้ยได้จะหมดแล้วเนี่ยผมเหลือเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์เกิดแค่2อย่างเท่านั้นที่เหลือก็คือเก็บแต้มเพื่อแลก Bubble Chat นะครับผม นั่นแหละ Bubble Chat มัน400เลยนะ เนี่ยเหมือนกับ2อย่างนี้เอง นะครับขอมันได้ก็พอ ลุย ลุย เอ้ยได้แล้วได้อะไรได้อะไรเนี่ยอะไรคะเนี่ยไม่เอาเลยลุยต่อดีกว่าโอ้โหเยอะจังเลยเนี่ย เฮ้ยอยากเกลือสิ อีได้อะไรครับได้กรอบเหมือนเดิมซ้ำแล้วครับตอนนี้เริ่มซ้ำแล้วนะ เริ่มซ้ำแล้วนะ เอาเฮ้ย skin ของ อะไรวะ
My magic flows as freely as the winds.
เวลส์ ลืมชื่อแบบมันบางทีมันก็ลืมเอ๊ะอะไรว่าติดอยู่ตรงปากวะอะไรเงี้ย เวล ได้อีกแล้ว <laughs> ได้วาร์ปซ้ำอีกแล้วครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย2รอบแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอ เอฟเฟกต์สังหารกับเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เกิดนะเฮ้ยไม่ออกว่ะ ตันแล้วเนี่ย มา เราได้อันนี้ของฟรีนะอันนี้ฟรี โอเค เดี๋ยวผมแลก Bubble Chat ก่อนเลยดีกว่าดีไหมหรือว่าเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนอ่ะแลกเลยแลกเลย นี่แลกไปก่อนแลกไปก่อนครับผมแลกไปก่อน แลกไว้ก่อนเอฟเฟกต์สังหารนะผม โอเคครับผมครบแล้วก็เหลือ Bubble Chat นะเราก็จะสุ่มเอา Bubble Chat เลยนะครับผม อันนี้จะสุ่มเพิ่มอีกหน่อยนึงปึ๊บ มา เอ้ยซ้ำอีกแล้ว มา ปั๊ม อ้าวเอฟเฟกต์สังหาร ลุงนี้ไม่แลกดีกว่าโอ้ถ้าจะออกตอนนี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยซ้ำอีกแล้ว ยังไม่400นะครับเดี๋ยวรอ400เฮ้ยได้อะไรครับ อะไรไม่รู้ได้เหรียญอีกแล้ว <laughs> แล้วซูมอีกทีหนึ่ง เอ้ยแม่ซ้ำจัง เฮ้ย โอ้ซ้ำ แลกเลยครับแลกเลยครับครบแล้ว โอเค Bubble Chat ครบแล้วครับผมจบแล้วนะครับผมครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วเหลืออีก2ตัวไม่ได้สุ่มนะเพราะว่า แพงเกิน <laughs> ไม่ไหวเข้าเนื้อสุดๆเลยครับผม แลกให้หมดตอนนี้แลกให้หมดครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันดีกว่าเนาะผมเสียไป5บิงครับผมแล้วก็กดไป112 1ครั้งรวมเป็นทั้งหมดนะครับคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น 9,787 เพชรนะครับผมอันนี้คือสำหรับตัวละครตัวมาช่านะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผมสุ่มเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะเริ่มต้นที่140ใช่ไหม แล้วก็อีก200นะครับกดครั้งละ200ต่อมาเรื่อยๆก็คือ13ครั้งนะครับคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็น14ครั้ง14ครั้งก็ 2,740 เพชรนะครับผมแล้วก็รวมทั้งเอฟเฟกต์รวมทั้งตัวละครทั้งหมดที่ผมสูญเสียความเสียหายไปทั้งหมด ความเสียหายทั้งหมดก็คือ 12,527 เพชรนะครับผมเอาละครับผมสำหรับใครที่จะสุ่ม skin นี้นะครับในกิจกรรม KOF นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย